สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคนเกิดพุธกลางคืนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรนะมาดูซิว่าพุธกลางคืนนะครับเป็นอย่างไรเราจะดูแบบเซนติครอสนะครับทั้งหมด10ใบนะให้ตั้งจิตให้ดีนะครับเดี๋ยวจะดูกันนะครับ ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Tower ไพ่ใบที่2ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้ ใบที่3นะครับไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วย ใบที่4นะครับไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญ ใบที่5นะครับไพ่ขึ้นเป็น5ดาบ ใบที่6นะครับไพ่ขึ้นเป็น The Hangman ใบที่7นะครับไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญ ใบที่8นะครับไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือเหรียญ ใบที่9นะครับไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญ ใบที่10นะครับใบสุดท้าย ไพ่ขึ้นเป็น The Sun ในตำแหน่งตัวตนนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะขึ้นเป็นอัศวินถือไม้นะครับในเรื่องของตัวตนเนี่ยมันเป็นจุดที่ มีความคาดหวังนะอยากจะทำสิ่งนั้นให้เกิดความสำเร็จแบบไวๆอยากจะให้มันเป็นดังที่คุณต้องการและมีความคาดหวังที่มันพร้อมลุยพร้อมต่อสู้นั่นแหละแต่บางทีมันใจร้อนเกินไปก็ไม่ดีนะบางอย่างมันก็ต้องดูถึงความผิดพลาดในอดีตนะอดีตไพ่ขึ้นเป็นตำแหน่งของพลังงานของการที่คิดจะเริ่มต้นอะไรมันเหมือนมันเจอแต่ ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเยอะนะแล้วก็เป็นจุดที่คุณเองต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็คอยดูว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากคนเกิดจากสิ่งของเกิดจากเรื่องอะไรค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องทีละอย่างเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นความทุกข์เป็นความไม่สบายใจไปซะเปล่าๆนะเพราะซึ่งในปัจจุบันมันเป็นจุดที่คุณต้องเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นเลือกทำสิ่งที่มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องบางอย่างที่ทำเนี่ยมันเป็นการรอคอยเพราะอนาคตไพ่ขึ้นเป็น The Hangman ไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยเนี่ยคือโอกาสมันก็มีเข้ามานั่นแหละแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นจะได้เลยหรือสำเร็จเลยโดยทันทีแต่เป็นเรื่องการเฝ้ามองรอคอยให้มันเกิดความสำเร็จมากกว่าทุกๆอย่างอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันเป็นจุดที่มันเป็นในการที่ทุกๆอย่างมันต้องใช้ใจนี่แหละนะอย่าจมปลักในอดีตจนเกินไปซึ่งในตำแหน่งของสังคมเพื่อนนะครับเป็นจุดที่มันเหมือนเป็นการหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองมากกว่ามันยังไม่ถึงขั้นจะไปไว้เนื้อเชื่อใจใครได้มากสักเท่าไหร่เป็นเพราะใจตัวคุณด้วยนะมันเจอเรื่องหลายๆอย่างที่มัน แบบรุมเร้าเยอะมันเลยทำให้ไม่อยากจะเชื่อใจใครมากนักพยายามทำในสิ่งที่คุณทำได้ไปก่อนไพ่ขึ้น5ดาบคือมันค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการกระทำนะการที่ จะทำอะไรสักอย่างมันเหมือนไม่ค่อยมีใครหันหน้ามาสักเท่าไหร่แต่เป็นจุดที่คุณเองก็เลือกคบคนก็แล้วกันเพราะคนที่ดีๆเนี่ยมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเลยมันก็มีนั่นแหละแต่ก็ยึดถือในเรื่องครอบครัวนะไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวนะไพ่ขึ้น10เหรียญคือเราก็ โฟกัสครอบครัวไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไปโฟกัสกับคนนู้นคนนี้คนนั้นมากจนเกินไปนะเราคบเพื่อทำงานร่วมกันเราคบเพื่อใช้ชีวิตร่วมกันนะคบเพื่อผ่านไม่ต้องคบเพื่อเป็นเพื่อนแท้คู่แท้อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นจุดที่เราโฟกัสครอบครัวคนที่รักคุณจะดีที่สุดนะครับมาดูเรื่องของความรักนะความรักเป็นอย่างไรคนโสดช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่บ๊อบบ๊อบแบมแบมนะทำความรู้จักกันไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีๆเรื่องราวต่างๆอย่าเพิ่งไปรีบร้อนจนเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างมันเป็นในจุดที่คุณเองต้องใช้เวลานิดหนึ่งในเรื่องของการเลือกคบคนนะแล้วมันทำให้คุณเลือกสิ่งถูกต้องได้บางทีใจร้อนเกินไปเนี่ยทำให้เลือกคู่ผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ มันเป็นช่วงรอคอยนะดูไปก่อนในเรื่องของความรักอย่าไปรีบร้อนอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปนะครับมันก็มีคนเข้ามานั่นแหละแต่ก็ต้องเลือกคนที่ดีต่อใจดีต่อชีวิตตัวคุณนะครับมาดูซิว่าหัวใจจักรวาลนะครับจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์อ๋อพระจันทร์ไพ่ขึ้นเสน่ห์นะ ในเรื่องของพลังงานที่ มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะถ้าคุณมั่นใจในตัวเองนะมันมีเสน่ห์ที่มันดึงดูดเพศตรงข้ามเข้าหานะครับหรือมีเสน่ห์ทำให้มีความรักเกิดขึ้นแต่ก็ต้องระวังใจเหมือนกันเพราะว่ามันยังกลัวในเรื่องอดีตอยู่หรือว่าได้เจอคนที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีเสน่ห์ต่อที่จะทำให้คนเข้ามาแต่มันก็ต้องมีใจนะมีความพร้อมเราก็ต้องดูค่อยเป็นค่อยๆไปเรื่องของความรักเพราะทุกๆอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณต้อง เลือกในสิ่งที่ใช่จริงๆนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคนมีคู่ช่วงนี้เป็นจุดที่มันต้องคุยดีๆนะ คือมันเป็นเรื่องของพลังงานของใจความใจร้อนเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกหักได้เป็นเพราะตัวตนตัวคุณไปขึ้น Tower บางทีมันพลั้งเผลออารมณ์พลั้งเผลอปากเปรี้ยงออกไปใช่ไหมมันเปรี้ยงออกไปเนี่ยมันเลยทำให้ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อใจกันและกันมันหายไปเพราะคำพูดนะเพราะในเรื่องของการกระทำมันเลยทำให้มันหันหนีห่างออกจากกันแหมพูดเร็วไม่ได้นะ มาดูซิในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับ ในเรื่องของหัวใจจักรวาลเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยก็เริ่มต้นใหม่ได้ทำสิ่งที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจัดการจะบริหารจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์แบบให้มันดียิ่งขึ้นอย่างไรมากกว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องดูซิว่าปัญหาในอดีตมันเกิดขึ้นอะไรกับคู่คุณกับตัวคุณนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วการที่มันเริ่มต้นใหม่ต้องด้วย การใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์แต่บางทีมันใช้อารมณ์มากไปเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหามันเพิ่มพูนพอกพูนมากขึ้นด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดี มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าคนที่กำลังหางานนะครับไปขึ้นการเฝ้ารอคอยโอกาสนะแล้วก็มันยังกลัวกังวลอยู่ว่าจะทำไม่ได้หรือเปล่า หากยังมีใจที่มันยังกังวลอยู่เนี่ยก็ต้องให้พลังใจตัวเองนิดนึงไพ่ขึ้น The Sun ด้วยนะ มันเป็นเหมือนการที่คุณต้องสร้างจินตนาการนะสร้างความคาดหวังสร้างความสำเร็จนะทุกอย่างอยู่ที่ใจตัวคุณที่อย่ายึดติดในเรื่องอดีตจนเกินไปเพราะว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะ เป็นดั่งที่คุณคิดเสมอไปบางทีมันคิดมากคิดเยอะว่าทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วความรู้ความสามารถตัวคุณเนี่ยมันก็มีนะไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้เนี่ยเป็นเรื่องของงานคุณพร้อมลุยอยู่แล้วแต่ว่าคุณอาจจะกลัวในเรื่องความผิดพลาดในอดีตมากกว่านะครับมาดูซิว่าในเรื่องของหัวใจจักรวาลว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น พระอินทร์นะที่กำลังต่อสู้นะเป็นการที่ต้องต่อสู้กับตัวเองต้องต่อสู้กับการไปสมัครงานต้องต่อสู้กับการแข่งขันนะการไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าคุณเองต้องอยู่เหนือคนทุกคนนะการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมการไม่ย่อท้อการไม่ยอมแพ้เนี่ยเป็นจุดหลักที่คุณต้องทำต่อไปเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับในเรื่องคนที่มีงานแล้วนะครับในช่วงนี้เป็นเรื่องของการได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะและมันก็ค่อนข้างจะท้าทายเหมือนกันคือถ้าทำได้เนี่ยค่อนข้างจะมีหนทางให้เกิดความเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจต่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยแต่มันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง นะเป็นพลังงานที่คุณเองต้องใช้ ความรู้ความสามารถทุกอย่างที่คุณมีหรือต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยซ้ำไปรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเยอะแต่ก็ต้องเลือกสรรให้ดีนะในเรื่องของการกระทำเพราะว่าในตำแหน่งของลูกน้องบริวารต่างๆก็ยังแบบ ไว้ใจไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าขาดประสบการณ์ขาดความ รู้ความสามารถบางอย่างที่ทำให้มันงานมันเสียหายได้ดังนั้นมันต้องมีการที่คุณต้องลงมือลงแรงด้วยตัวเองเนี่ยหลายอย่างเหมือนกันมันเลยทำให้ มีการเฝ้าระวังความผิดพลาดในเรื่องงานต่างๆในเรื่องของธุรกิจต่างๆก็ต้องทำด้วยความตั้งใจนะบางอย่างยังทำไม่ได้ก็รอคอยนิดนึงและค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ หัวใจจักรวาลว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับในเรื่องของการเรียนรู้การทำความเข้าใจนะในเรื่องของสายงานต่างๆอย่าใช้อารมณ์นะบางทีอารมณ์มากไปก็ทำให้งานมันพังได้แต่การใช้ความเข้าใจนะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในงานต่างๆหากเกิดปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องแก้ไขอย่างเต็มที่นะไพ่ขึ้น The Tower คือมันเกิดโดยฉับพลันทันทีเนี่ยบางทีมันแพนิคอ่ะมันกลัวมันกังวลใช้อารมณ์อ่ะมันก็ยิ่งทำให้ปัญหามันมากยิ่งขึ้นนะแก้ปัญหาไม่ได้นะทุกอย่างก็ต้องใช้ความใจเย็นใช้สติปัญญาให้ดีเพื่อจะค่อยๆแก้ไขปัญหาไปอะไรเกิดขึ้นคุณแก้ได้อยู่แล้วแต่ก็ต้องใช้ความใจเย็นเข้าหานะครับ มาดูเรื่องของการเงินดีกว่าการเงินเป็นอย่างไรนะครับการเงินช่วงนี้เป็นช่วงที่รายจ่ายเยอะมากนะรายจ่ายเยอะจริงๆนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้อง ดูเรื่องของรายจ่ายส่วนตัวบางทีเนี่ยไพ่ขึ้น9เหรียญแบบนี้นะคือมันเหมือนแบบ กินหรูอยู่แพงอ่ะมันกินนู่นกินนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ตามใจไปหมดเลยนะมันก็เป็นจุดที่คุณต้องเก็บเงินได้แล้วนะเดี๋ยวมันจะออกไปหมดเพราะรายจ่ายปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องขยันเก็บเงินเก็บทองหน่อยเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นแบบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Hangman เนี่ยคือมันก็เงินมันร่วงหล่น <laughs> ร่วงโรยลงมานะคนกลับหัวเนี่ยมั้ยเงินมันร่วงได้เงินมันหายหมดได้หมดเลยนะมันไอ้นู่นไอ้นี่นั่นก็พังไอ้นู่นไอ้นั่นก็เสียนะมันมากหน้าหลายทางเดี๋ยวมันจะจับจุดต้นจนปลายไม่ได้ก็ต้องระวังให้ดี มาดูพลังงานของหัวใจจักรวาลดีกว่านะครับว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น วรหวตารนะครับพระวรหวตารเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ การวางแผนนะต้องวางแผนดีนะในเรื่องของการ เข้าใจนะในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆแล้วก็การวางแผนการเก็บเงินต่างๆให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไม่งั้นเนี่ยคุณไม่มีทางเก็บเงินได้อยู่เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นตกในเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายโดยฉับพลันทันทีมีเรื่องรายจ่ายเข้ามามีของเสียของพังเข้ามาหรือรถเสียรถพังอะไรต่างๆมันก็มีการซ่อมนะทำนุบำรุงต่างๆก็ต้องมีการเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ก็จะดีเสียกว่าเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นทำให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนพอกพูนมากขึ้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพดีกว่าสุขภาพดูสิเป็นอย่างไรนะครับ สุขภาพระวังนะในเรื่องของการที่หลับนอนเนี่ยการหลับนอนนะครับบางทีมันนอนผิดที่ผิดทางนอนต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นหรือการเดินทางบ่อยๆนะก็ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะเรื่องของแดดนะฝนฟ้าอากาศมันสังเกตมา ดูสิออกแดดมากก็ไม่ดีฝนตกมากก็ป่วยอีกนะระวังเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยภัยขึ้นว่าเนี่ยเรื่องของพลังงานของการที่เจอฟ้าฝนนะเจอแดดนะหรือขมุกขมัวนะหรือการออกไปข้างนอกบ่อยๆตากลมตากฝนอะไรต่างๆนะไม่จำเป็นต้องไปฝนก็ได้ตากลมนี่แหละก็เป็นใครเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็ยิ่งต้องระวังเข้าไปใหญ่เลยมันทำให้คุณมีอาการป่วยนะเจ็บออดแอดไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่างเพียงพอก็ยิ่งต้องระวังเข้าไปใหญ่ต้องระวังให้ดีนะเรื่องสุขภาพ มาดูเรื่องของอุปสรรคกันบ้างดีกว่านะครับคนเกิดพุธกลางคืนนะสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนางอีลานะครับอย่างแรกคือในบ่งบอกของนางอีลาเนี่ยบ่งบอกอะไรบ่งบอกเรื่องของเวลานะบ่งบอกในเรื่องของความคาดหวังนะบางสิ่งบางอย่างก็หากมันไม่ได้นะก็จงอย่าใครจะยอทำนะจงอย่าที่จะ เวลาทำอะไรก็ตามเฮ้ยฉันต้องทำได้ต้องสำเร็จทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่าพยายามในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันทำให้มันเหมือน ความพยายามนั้นสูญเปล่านะทุกอย่างมันก็ต้องทำด้วยความตั้งใจดูความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงด้วยนะในเรื่องงานอะไรบางอย่างที่มันต้องแก้ไขก็แก้อยากให้ยอที่มันต้องทำให้มันพังกว่าเดิมก็ไม่ดีนะเราต้องฟังคนอื่นด้วยบางทีคนรอบข้างคอยเตือนแล้วคุณก็ไม่ค่อยฟังเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะครับอย่างสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่ลักษมีนะครับในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองในเรื่องของการหาหนทางหาคู่ทางหาช่องทางต่างๆให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการกระทำต่างๆเพราะพระแม่ลักษมีขึ้นมาบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จความมั่งคั่งด้วยนะบอกอีกในหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณต้องใช้ใจเป็นหลักใช้ความเข้าใจใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจรวมไปถึงนะครับแนะนำเลยนะให้คุณไปไหว้พระแม่ลักษมีด้วยก็ดีนะที่ เกสรวิลเลจนะ คือเป็นพลังงานของการที่คุณไปขอพระแม่ลักษมีเนี่ยให้ท่านปกปักรักษาให้ท่าน สร้างพลังงานให้คุณเกิดความสำเร็จนะให้คุณได้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะครับรวมไปถึงให้คุณเก็บเงินเก็บทองให้มันอยู่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ